ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอน 19 ปีแห่งการเติบใหญ่แกร่งแข็งและช่วยชาวบ้านได้ดีจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้สปสช.
เกิดดับเป็นของธรรมดา
แต่ถ้าเกิดมาแล้วเป็นประโยชน์กับปวงประชาถือว่าดียิ่ง
วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิด สนุกกันดี น้องทำอาหารต้องการ
เกิดแล้วต้องแกร่ง
แกร่ง
เมื่อวันครบรอบการก่อตั้งสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีที่ 19 เกือบ 2 ทศวรรษที่ผ่านมามีกิจกรรมหลากหลายบนเวทีรำลึกบุญคุณของผู้ริเริ่มก่อร่างสปสช.ผู้ปฏิบัติงานวางกรอบหลักประกันสุขภาพคนไทยในปัจจุบัน
ทั้งหมดคือมาตรการในการยกระดับเบื้องต้นนะครับในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนจากการเจ็บป่วยน้อยที่สุดนะครับและในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราก็พยายามจะจัดระบบบริการให้ได้รับบริการไม่ว่าจะรักษาพยาบาลที่บ้านในชุมชน ในโรงพยาบาลสนามต่างๆเหล่านี้ แล้วก็เชื่อว่าในนโยบายต่อๆไปนะครับที่เราจะดำเนินการเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องการตอบสนองลดความแออัดช่วยให้พี่น้องเข้ารับบริการได้สะดวกสบายมากขึ้นจากระบบหลักประกันสุขภาพต่อไปครับ
และความคาดหวังความตั้งใจที่จะก้าวต่อๆไปพร้อมกับระบบหลักประกันสุขภาพของคนไทยที่จะไม่น้อยหน้าใครในโลกนี้
ปี 2565 จะทำเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแบบเข้มข้นจะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นหลายรายการหนึ่งในนั้นเป็นการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตามกลุ่มวัย ปี 65 จะร่วมมือกับธนาคารกรุงไทย พัฒนาการเข้าถึงการจองนัดหมาย การไปรับบริการการบันทึกข้อมูลเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังยกตัวอย่างการรับถุงยางอนามัย รับยาคุมกำเนิดเหมือนก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ ถ้าเราสามารถป้องกันได้ทำให้ปัญหาอนาคตเช่นการท้องก่อนวัยปัญหาโรคเรื่องเพศสัมพันธ์ลดลง
องค์กรนี้เกิดมาเพื่อช่วยคน
ช่วยคน
สรุปว่าเดินมาได้ถูกทางแล้วแต่ยังต้องปรับแก้กันเป็นระยะระยะตามเส้นทางเดินเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของคนไทยทุกคนครับ
19 ปีแห่งการสร้างสรรค์สังคม
สร้างสรรค์สังคม และจะยืนยาวต่อไปแบบมิรู้จบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs>
จะอยู่คนละถิ่นฐานขอจงสมานรักกันอย่าคลายหนักนิดหรือว่าเบาหน่อยอย่าทำใจน้อยจงให้อภัยเมืองไทยเรามีเสรีเชื่อเถิดน้องพี่อย่าทำวุ่นวายอยู่เหนืออีสานกลางใต้ ก็เป็นคนไทยสายเลือดเดียวกัน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหลักประกันทุกหลักของทุกคนเป็นเรื่องดีโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพด้วยแล้วมันบ่งบอกถึงวิถีแห่งความเจริญของไทยเราได้ดีด้วยเด้อ <laughs> สิบอกให้
เชิญขอเชิญครับท่านมาร่วมมือกันพัฒนาชาติไทยจราจรแม้มัน